ค่ะ RYOSHO Thailand นะคะ ก็บริษัทแม่จะเป็น Ryoden Corporation นะคะ จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2008 นะคะ ปัจจุบันเรามีส่วนงานเซลล์ด้วยกัน 3 ส่วนนะคะ ส่วนแรกเป็นส่วนงานขาย Device นะคะ แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือ Ecology แล้วก็ Facility แล้วก็ส่วนงานสุดท้ายคือ Factory Automation ค่ะ
ค่ะแผนกของเรานะคะก็คือหลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นตัวแทนสำหรับการจัดหาจัดซื้อสินค้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะผลิตภัณฑ์หลักก็คือ ชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ System ที่สามารถบริหารสต็อกและบริหารการขนส่งที่มีประสิทธิภาพค่ะ
ครับอย่างของ RYOSHO นะครับจะมีขายในของส่วนของ Area Air นะครับจะช่วยในการระบายความร้อนในโรงงานที่เป็นโรงงานเปิดนะครับมีอากาศเข้าผ่านตลอด หรือจะเป็นพวกระบบปรับอากาศทั่วไปนะครับ Split Type หรือจะเป็นตัว VRF Air อุตสาหกรรมต่างๆ Cooling Tower นะครับยี่ห้อ Kuchen นะครับผมอันนี้ทาง RYOSHO ก็มีบริการติดตั้ง แล้วก็ดูแลบริการหลังการขายให้ครบวงจรนะครับ
ค่ะในส่วนของแผนก Factory Automation นะคะ คือเราเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับอนุญาตจาก Mitsubishi Electric นะคะ ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ Controller ทั้ง FA NC นะคะ ไปจนถึงซอฟต์แวร์ แล้วก็ robot นะคะ แล้วเรายังมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องจักรเช่น เครื่อง laser cutting นะคะ เครื่อง EDM นะคะ เครื่อง Wire Cut ค่ะ และเราก็ยังสามารถเสนอโซลูชันนะคะ เพื่อปรับปรุงแก้ไขลายผลิตให้กับลูกค้าได้ด้วยค่ะ
ก็ในความท้าทายครับก็คือในอุตสาหกรรมเนี่ยครับมีคนขายผลิตภัณฑ์นะครับค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ในแต่ละโครงการอย่างเงี้ยครับก็จะเจอว่าลูกค้ามีความต้องการที่หลากหลายนะครับ
จากปริมาณความต้องการที่มากขึ้นบางครั้งเราก็จะเกิดปัญหาการขาดแคลนชิปค่ะดังนั้นเนี่ย RYOSHO ก็จะมี second source ให้กับลูกค้าเพื่อที่จะมีการต่อเนื่องในการผลิตอะค่ะ
กลุ่มลูกค้าหลักๆของเรานะคะ จริงๆแล้วคือเป็นตัว Automotive นะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีรถไฟฟ้าเข้ามาตีตลาดมากขึ้น ทำให้เราต้องมองหา กลุ่มลูกค้าอื่นๆ เพิ่มมากขึ้นอีกค่ะ
ลูกค้าอยากจะทำการพัฒนาระบบปรับอากาศนะครับแต่ในโรงงานมันติดปัญหาว่ามีระบบต่างๆของลูกค้าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับตรงส่วนเนี้ครับของทาง RYOSHO ก็มีตัว Area Air Kubota เนี่ยครับตอบโจทย์ในการที่เราไม่ต้องไปรื้อเครื่องจักรเดิมของลูกค้านะครับสามารถที่จะติดตรงผนังอันนี้ก็จะเป็นความง่ายที่ทาง RYOSHO เคยนำเสนอให้กับทางลูกค้านะครับ
บางทีลูกค้าอาจจะยังไม่ทราบสิ่งที่ลูกค้าต้องการเองนะคะ เราต้องหาสิ่งที่ลูกค้าต้องการให้เจอนะคะแล้วก็นำเสนอในสิ่งนั้นเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขให้ลูกค้าได้นะคะ เพราะเราเชื่อว่าสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ย มันจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อลูกค้ากำลังต้องการมันค่ะ
จุดแข็งของเราก็คือการที่เราสามารถ support สินค้าให้กับลูกค้าได้ค่อนข้างหลากหลายครับทาง RYOSHO มีทางทีม Engineering ที่ support เรื่อง Know How ต่างๆพวกนี้อยู่แล้วนะครับ
นอกจากทีมของเราเองแล้วเนี่ยเรายังมี SI ที่เป็น partner นะคะ ทั้งในไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศนะคะทำให้เรามีความรู้ความชำนาญในการนำเสนอสิ่งที่จะปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาให้กับลูกค้าตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ค่ะ
ของเราเนี่ยจะดูแลตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเลย ก็คือซื้อของนำเข้าเก็บสต็อกให้บริหารสต็อกให้ลูกค้า แล้วก็ส่งตรงถึงมือลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพถูกต้องและตรงเวลาค่ะ